สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ อากาศดี นะครับ ก็เลย จะต้องมาดูแลต้นไม้กันสักหน่อย อันนี้ คือน้ำหมักชีวภาพที่ตาพงทำไว้ นะครับเราก็เอามา ผสมน้ำ ฉีดพ่น ต้นไม้เรานะครับซึ่งต้นไม้ที่เรารักเราชอบ เราปลูกไว้นะครับ อย่างนี้ นะครับเราก็จะเอามาฉีด ดูแลกัน เพื่ออะไรครับ เพื่อป้องกัน แมลง แล้วก็ ทำให้เขา สดชื่นนะครับเพราะมันเป็นปุ๋ย ชีวภาพนะครับผสมลงไป นะครับ เดี๋ยวเราจะ กลับหน้ากล้องก่อนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ฉีดไปเลย นะครับเพื่อให้เขางาม เพื่อกันแมลงก็ช่วงนี้นะครับช่วงฝนหายไปแล้วเนี่ย นะครับแมลงก็จะมา เล่นงานต้นไม้เรา ก็บำรุงกันบ้างนะครับเพราะบางทีเจอ ฝนเจออะไรก็จะมีการเขาเรียกอะไรฮะ มีพวกแมลงมา อยู่มาทำให้ใบไม้เรา หรือบางทีก็เจอพวกเชื้อราเชื้ออะไรบ้าง นะครับก็ฉีด ดูแลกันหน่อยฉีดกันหน่อย บำรุงกันหน่อยอันนี้ก็เป็นปุ๋ยครับปุ๋ย เราที่เราใส่ไว้นะครับเราทำไว้ เป็นปุ๋ยเลยฉีดเลยครับเพื่อนๆครับ ที่ตาพงทำเอาไว้นะครับหมักเอาไว้ แล้วเราก็ เพื่อที่จะให้มัน ดูแลต้นไม้เรา นะครับไม่ว่าจะเป็น นี่ครับบางทีมันจะมีพวก เชื้อรา พวก เพลี้ยนะครับพวกเพลี้ยพวกเชื้อราอะไรต่างๆ ก็มาเล่นงานต้นไม้เรา ก็ฉีดได้เลยครับฉีดได้หมดเลย นะครับ เดี๋ยวปั๊มน้ำก่อน น้ำหมดน้ำหมดน้ำหมดลมหมด เราจะฉีดอย่างนี้ครับ ฉีดไปทุกต้นเลย น้ำยาเรามีไว้แล้วก็ฉีดที่ใบมัน นะครับ อย่างนี้ มันก็จะช่วย ขับไล่แมลง